ไปเจ้า
เจ้า วันนี้เจ้า วันนี้เจ้า เจ้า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 
มาละแต่สุดมาละ
มาละ จุดจุดมาแล้วนอนกันนอนนั่นนอนข้างข้างน้องนั่น เออนอนนอนตรงนั้นเป็นนอนตรงนั้นเออนอนกอมน้องเลย
มือมือเปื้อน
มือเปื้อนห้ามกำกำแก้มน้องมือตัวเป็นขนม
มือปีเตยเปื้อน
เดี๋ยวแก้มน้องจะเป็นตุ่ม จ้าเอ โตยาเจ้า <laughs> ตัวยาเจ้าไหนปีบนอนตรย ปีบนอนตรย จ้ะ ปีตัวยาน่ะเนาะโลโตโยน่ะเนาะนอนโตยาน่ะเนาะ เข้ามือนะฮะ เจ้า
ไปโอ้น้องกะ
เจ้าเจ้าให้หยังเจ้าอีกอะ
โอ้น้องดึงหูแล้วเว้ย
<laughs> ปีไอ้ายมันลึกน้องดึงใบหูละ <laughs> อ้าตัวยาดึงใบหูปีมันละน่ะ ปีมันด้านน่ะแต่ โอ้ ดึงใบหูปีไอ้ายเนาะ
ดึงผมพันกันตัวอย่าง
เออกำยอกกันกับปี กำนอกปีตัวโยนกันเนาะ ตัวโยมันด้านเนี่ยน้องกำหัวจำงีบเนาะ
ปีมันจะให้เรา
เออบ่ให้อะเออน้องฮักปีไอ้ายเนาะ อ้านปีน้องฮักปีอ้ายมันมันก็กำใบหูน่ะแต่ เออกำใบหูปีโตโยอี
เตยโอ้น้องกะ เตยโอ้น้องกะ
ตัวฮักปีโตโยอีโอ้เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้น้องกะ
มือเปี้ยนนะโอ้บ่ได้เนาะโอ้บ่ได้กระป๋อเนาะ
อ่ะพี่เตยไปกินขนมต่อดีกว่า
โอ้มันฮักปีโตโยนะ มันดึงใบหูปีโตโยมันฮักปีโตโยเนี่ยเนาะ
เตยไปกินขนมดีกว่าปะ
โอ้
เอาผมเปี้ยนว่ะ อันนี้ใคร
โด
เด็กชายอะไร ไว้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเด็กชายอะไรครับ
น้องเด็กไปหูใช่ไหมล่ะ
เหลือให้
โอ้ยหาวโอ้ยเจ้า